สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำเพชรแดงปุ่น นักศึกษาปริญญาตรีแผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคนครนายก วันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอโครงการวิจัยเรื่องการสำรวจปัญหาการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล โรงพยาบาลนครนายกค่ะ ที่มาและความสำคัญในการทำวิจัยนะคะ โรงพยาบาลเป็นสถานที่รับรักษาผู้ป่วย ที่มารับบริการทั้งประเภทผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ทุกสิทธิการรักษาทุกสัญชาติ ซึ่งสิทธิติดตัวของผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลทำการรักษามีหลากหลายสิทธิ์ทำให้ต้องมีการจัดตั้งแผนกศูนย์เรียกเก็บ เพื่อทำการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลทุกสิทธิ์ ซึ่งสิทธิ์รักษาของผู้ป่วยแต่ละราย มีเงื่อนไขการเรียกเก็บไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะทำการแบ่งสิทธิการรักษาออกเป็นสิทธิ์หลักๆ ประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ 1. สิทธิกรมบัญชีกลาง หรือสิทธิบุคคลนั้นรับราชการ บุคคลในครอบครัว บิดามารดา สามีภรรยาและบุตรใช้สิทธิ์ร่วมได้ เวลามาโรงพยาบาลนะคะ ก็จะทำการรูดบัตรประชาชน เพื่อเป็นหลักฐานว่ามารับบริการกับทางโรงพยาบาล และโรงพยาบาลก็จะทำการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล แต่ละรายไปยังกรมบัญชีกลางค่ะ 2. สิทธิข้าราชการส่วนท้องถิ่น และรัฐวิสาหกิจ คือสิทธิที่รับราชการส่วนท้องถิ่น ลูกจ้างประจำ หรือเป็นพนักงานหน่วยงานของรัฐ บุคคลในครอบครัวใช้สิทธิร่วมได้ค่ะ 3. สิทธิประกันสังคม คือสิทธิที่ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ใช้ได้เพียงบุคคลเดียว บุคคลในครอบครัวใช้ร่วมไม่ได้ค่ะ 4. สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่ทุกคนเรียกว่าบัตรทอง 30 บาทนะคะ คือสิทธิติดตัวทุกคนเมื่อเกิดจากมารดา และได้เป็นบุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ด้วยการแจ้งเกิด มีเลขประจำตัว 13 หลักค่ะ 5. สิทธิต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียน คือบุคคลที่เข้าประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมาย กระทรวงแรงงาน ก็จะมีสิทธิ์รับรักษาพยาบาลนะคะ หรือว่านอกเหนือจากนี้ เงื่อนไขการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล ผู้ป่วยก็คือต้องชำระเงินเองค่ะ กรณีที่ไม่มีหลักฐานในการยืนยันตัวตน การเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลนะคะ ต้องใช้เอกสารข้อมูล ส่วนตัวของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากบัตรประชาชน ข้อมูลการรักษาพยาบาล และเอกสารอื่น ๆ ที่ต้องใช้ในการประกอบเรียกเก็บ ไปยังต้นสังกัดของแต่ละสิทธิ์นะคะ ผู้ที่ปฏิบัติงานเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลต้องเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์ ห้ามนำข้อมูลออกไปเผยแพร่ และต้องเรียกเก็บให้ทันเวลาห้ามเกิน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ผู้ป่วยถูกจำหน่ายออก โดยถ้าสมมุติว่าเราเรียกเก็บช้าเกิน 30 วัน เราต้องโดนหักค่าชดเชยในแต่ละเคสนะคะ ก็คือ 5% ของเงินชดเชยที่จะได้รับ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ ผู้วิจัยถึงได้ เลือกสำรวจปัญหาการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลนครนายกนะคะ เพื่อทำการสำรวจหาแนวทางในการทบทวนปรับปรุง การดำเนินงานเพื่อให้มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล และมีคุณภาพตามความต้องการของผู้มารับบริการค่ะ วัตถุประสงค์นะคะในการทำโครงการ 1 ก็เพื่อสำรวจปัญหาการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลที่มารับบริการ 2 เพื่อตรวจสอบการลงบันทึกลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล และ 3 นะคะ เพื่อประเมินการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล สมมุติฐานนะคะที่ผู้วิจัยได้ตั้งไว้ค่ะ 1 คือ เรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลครบถ้วนทุกสิทธิ์อยู่ในระดับมาก 2 บันทึกลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลลงระบบลูกหนี้ถูกต้อง สามารถตรวจสอบได้ในระดับมากค่ะคำนิยามเฉพาะนะคะศัพท์เฉพาะนะคะ เราได้ยกไว้ 2 ตัวอย่างนะคะ ก็คือลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลหมายถึงจำนวนเงินที่คาดว่าจะได้รับเมื่อถึงกำหนดชำระเงินโดยบันทึกตามจำนวนที่เรียกเก็บจากผู้มารับบริการตามสิทธิในการรักษาพยาบาล 2 ก็คือสิทธิการรักษาพยาบาลหมายถึงสิทธิสวัสดิการ การรักษาพยาบาลของข้าราชการคุ้มครองบริการรักษาพยาบาลให้กับข้าราชการบุคคลในครอบครัวได้แก่บิดามารดาคู่สมรสและบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อเจ็บป่วยสามารถเข้ารับบริการรักษาได้โดยโรงพยาบาลของรัฐนะคะ โดยมีกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังทำหน้าที่เป็นคนที่ดูแลระบบออกกฎระเบียบนะคะ ขอบเขตที่ทำวิจัยนะคะ ในครั้งนี้ก็คือ โรงพยาบาลนครนายกค่ะ ตำบลนครนายก อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินผู้ป่วยนอกชั้น 3 แผนกศูนย์เรียกเก็บค่ะ ประโยชน์และคุณค่าจากการทำโครงการวิจัยในครั้งนี้นะคะ 1 เพื่อทราบปัญหาการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์ 2 เพื่อทำการบันทึกลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลได้อย่างถูกต้อง มีความสมบูรณ์ครบถ้วนค่ะ 3 ทราบผลการประเมินการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล เมื่อใช้ในการปรับปรุงครั้งต่อไปนะคะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ขออนุญาตยกของคุณธัญพรแซ่เฮงนะคะ เรื่องการแนวทางในการตรวจสอบบัญชีลูกหนี้ค่ะ แล้วก็ขอยกตัวอย่างของคุณสุวรรณีรุ่งจตุรงค์นะคะ แนวคิดของทฤษฎีเกี่ยวกับการระบบบัญชีค่ะ ขั้นตอนในการทำวิจัยของเรานะคะ 1 คือขอคำปรึกษาจากผู้มีประสบการณ์ 2 ขออนุญาตหัวหน้าแผนกศูนย์เรียกเก็บนะคะ ในการเก็บข้อมูล 3 สร้างแบบสำรวจปัญหาการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล 4 เก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลของปัญหา 5 เสนอหัวข้อปรับปรุงแก้ไขงานวิจัยต่อหัวหน้าแผนกศูนย์เรียกเก็บนะคะ 7 จัดทำรูปเล่มแล้วก็เสนองานวิจัยค่ะ เครื่องมือในการวิจัยนะคะ ของเราได้แบ่งออกเป็นมาตราส่วนประมาณการนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็น 5 ระดับผู้วิจัยนะคะ ได้แบ่งขั้นตอนในการสร้างและตรวจสอบแบบสอบถามไว้ 4 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ศึกษาเอกสารงานวิจัย แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ 2 กำหนดโครงสร้างที่ต้องการวัดเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างแบบสอบถาม 3 นำแบบสอบถามนะคะ เสนอต่อผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ เพื่อทำการตรวจสอบเชิงเนื้อหา และความสอดคล้องของคำถาม มีจุดมุ่งหมายในการวัดจำนวน 3 คนค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ 1 คือเชี่ยวชาญทางด้านการเงินและบัญชี 2 เชี่ยวชาญทางด้านภาษา แล้วก็ 3 อาจารย์ผู้สอนนะคะ วิชาโครงการค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ แจกแบบสอบถามให้กับกลุ่มตัวอย่าง โดยกลุ่มตัวอย่างของเรานะคะ มีทั้งหมด 11 ท่าน เก็บรวบรวมข้อมูลแบบสอบถามเพื่อมาวิเคราะห์และสรุปรายงานผลค่ะ เครื่องมือในการวิจัยของเรานะคะ เราใช้ของคุณอาจารย์นะคะ ของคุณบุญชมศรีสะอาดนะคะ การวิจัยข้อมูลค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ 1 ก็คือนำแบบสำรวจปัญหาการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล มาวิเคราะห์ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง โดยใช้โปรแกรม Microsoft Office Excel ค่ะ 2 วิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของปัญหาในการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลนครนายก หาคำนวณหาค่ารายละค่ะ 3 วิเคราะห์หาแบบสำรวจเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลนครนายก แสดงความคิดเห็น 5 ระดับ วิเคราะห์เป็นค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบน และสรุปผลรายงานทั้งหมดค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามแบ่งออกเป็นเพศ อายุ แล้วก็การศึกษานะคะ พบว่าเป็นเพศชาย 27% ค่ะ เพศหญิง 73% แล้วก็อายุช่วงอายุ 31-40 ปี 45% แล้วก็ 40-50 ปี 18% 21-30 ปี 27% อายุ 50 ปีขึ้นไป 9% ค่ะ แบ่งเป็น ปวช 9% ปวส 36% ปริญญาตรีนะคะ เป็น 45% ปริญญาโทก็ 9% ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลตอนที่ 2 นะคะ เรื่องระดับความเห็นด้วย ความรู้ ความเข้าใจ และการนำไปใช้นะคะ ก็คือแบ่งออกเป็นรายด้านนะคะ ก็คือด้านการเก็บเอกสารอยู่ก็คือโดยเฉลี่ยทั่วไปนะคะ อยู่ในระดับมาก ค่า x bar นะคะ อยู่ที่ 4.23 SD อยู่ที่ 0.03 เมื่อพิจารณารายด้านพบว่าอันดับ 1 คือด้านการเรียกเก็บเอกสารอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.30 SD อยู่ที่ 0.11 นะคะรองลงมาคือด้านการบันทึกบัญชีอยู่ในระดับมาก X bar อยู่ที่ 4.27 ค่ะ SD อยู่ที่ 0.10 ค่ะ ลำดับสุดท้ายนะคะ ด้านการเรียกเก็บ อยู่ในระดับมากค่ะ 4 X bar อยู่ที่ 4.121 ค่ะ แล้วก็ SD อยู่ที่ 0.41 ตามลำดับค่ะ ในการทำวิจัยครั้งนี้นะคะ ก็คือมีการอธิบายผลไว้นะคะ ก็คือว่าผลการวิเคราะห์ที่ได้สอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ คือเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลครบทุกสิทธิ์อยู่ในระดับมาก และบันทึกลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลลงระบบลูกหนี้ถูกต้องสามารถตรวจสอบได้อยู่ในระดับมาก โดยสอบถามปัญหาการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลทุกสิทธิ์ลงบันทึกบัญชีลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล มีความสมบูรณ์ครบถ้วนและประเมินการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล เพื่อการตรวจสอบลงบันทึกบัญชีลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลมีความสมบูรณ์ครบถ้วนสอดคล้องกับคุณสุวิไลวีรปริยาและคุณจงจิตลีภัยนะคะ ระบบลูกหนี้จะต้องได้รับการชำระและจัดระบบระเบียบให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมจะใช้งาน และมีการพัฒนาอยู่เสมอเนื่องจากระบบบัญชีมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ผู้บันทึกบัญชีต้องวางแผนตรวจสอบ วางแผนในการรวบรวมเพื่อที่จะนำไปเป็นหลักฐานในการตรวจสอบ มีความน่าเชื่อถือ เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์ เพื่อการแสดงผลต่องบการเงินของกิจการ ข้อเสนอแนะของการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือในการเรียกเก็บลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาลจะให้ข้อมูลครบถ้วนและขอความร่วมมือผู้เกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายในการคีย์ข้อมูลค่ารักษาพยาบาลลงระบบของโรงพยาบาล เพื่อเวลานำข้อมูลการเรียกเก็บนะคะ ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น ค่าใช้จ่ายที่นำไปเรียกเก็บก็จะได้ตรงกับค่าใช้จ่ายจริง และขอความร่วมมือแผนกการเงินช่วยตรวจสอบการลงบันทึกลูกหนี้ ตรวจสอบการลงชำระอีกครั้งค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ